เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยได้จัดกิจกรรมชมมะนาวขึ้นที่โรงเรียนวัดคีรีภาวนารามภายใต้โครงการยั่งยืนปลอดภัยใส่ใจชุมชน
มีความยินดีนะครับที่ทางบริษัทดาวให้การสนับสนุนกับกิจกรรม ในวันนี้นะครับของทาง โรงเรียนคีรีภาวนารามในกิจกรรมชมมะนาวครับซึ่ง ทางดาวร่วมกับทางเทศบาลครับ คือช่วยสนับสนุนให้กับเด็กนักเรียนสร้างเสริมอาชีพให้มีเศรษฐกิจพอเพียง ให้เริ่มต้นจากการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานจากโรงเรียนเพื่อสู่กับไปอนาคตในชุมชนครับครับเพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ถึงขั้นตอนในการปลูกที่ถูกต้องครับผม
ก็รู้สึกภูมิใจและดีใจที่ทางกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยนะคะได้มาจัดกิจกรรม ชมสวนมะนาวให้กับ โรงเรียนวัดคีรีภาวนารามนะคะ ซึ่งกิจกรรมโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ว่าตรงตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียน โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นสถานศึกษาพอเพียงซึ่งเราได้รับรางวัลเมื่อปีที่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้สวนมะนาวเพิ่มซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนเพิ่มอีกแหล่งอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่ครูสามารถจัดกิจกรรม ให้กับเด็กแล้วก็จัดการเรียนการสอนให้กับเด็กเพิ่มเติม
อยากจะต่อยอดของโครงการที่ดาวมอบให้ก็คือโครงการมะนาวเนี่ยค่ะก็คือถ้ามะนาวออกดอกออกผลเมื่อไหร่ก็จะเข้ากับโครงการอาหารกลางวันได้ดีเลยค่ะบูรณาการกับการเรียนการสอนนะคะและ ในเรื่องของ การขยายพันธุ์ถ้าขยายพันธุ์ได้ก็นำไปสู่ ยังชุมชนนะคะนักเรียนก็จะได้เอาความรู้นี้ไปต่อยอดยังครอบครัวได้ค่ะแล้วก็โรงเรียนเราก็มีอาหารกลางวันที่ปลอดจากสารพิษด้วยนะคะค่ะก็ขอขอบคุณบริษัท ดาวโดยเฉพาะองค์การสื่อสารสัมพันธ์ ท่านผู้จัดการณัฐพงศ์ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
คุณครูขอขอบคุณบริษัทดาวและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะที่นำกิจกรรม ชมมะนาวมาในโครงการในโรงเรียนเรานั้นซึ่งเป็นโครงการที่ดีนะคะซึ่งช่วยให้เราสามารถบูรณาการในการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาการงานพื้นฐานอาชีพนะคะ สิ่งที่เราต้องการให้เด็กได้รู้มากที่สุดหรือได้เรียนรู้จากกิจกรรมนี้ก็คือมีคุณลักษณะพึงอันประสงค์คือเด็กมีความรับผิดชอบมีความรับผิดชอบมีความซื่อสัตย์และสิ่งที่สำคัญที่สุดนักเรียนสามารถนำความรู้ในวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
กิจกรรมชมมะนาวเป็นกิจกรรมที่ทางบริษัทกลุ่มดาวประเทศไทยได้จัดขึ้น เพื่อแนะนำวิธีการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์และวิธีการดูแลต้นมะนาวที่ถูกต้องให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดคีรีภาวนารามและคนในชุมชนใกล้เคียง โดยได้รับความร่วมมือจากพนักงานจิตอาสาของกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยมาร่วมให้ความรู้ในครั้งนี้
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมดีๆ แล้วก็ได้รับการนำเสนอมาจากเพื่อนพนักงานของเราเองนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยมาจากทางทีม Responsible Care ก็อยากเห็นกิจกรรมดีๆ อย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับจากพนักงานของเรา วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงาน Responsible Care นะครับ หลาย ๆ ท่านที่วันนี้มา แล้วก็มาร่วมกิจกรรมดีๆ ด้วยกันชมมะนาวนะครับ ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งของทางทีม Responsible Care ที่เราทำในปีนี้
ดีใจที่ที่ทางโรงเรียนนะคะให้ความร่วมมือแล้วก็แบบเหมือนกับให้การตอบรับเป็นอย่างดี โดยแบบมีการชักชวนนักเรียน แล้วก็คุณครูรวมถึงผู้ปกครอง คนในชุมชนมาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ แล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องวิธีการเลือกสายพันธุ์ การเตรียมดินการปลูกค่ะ ต้องขอบคุณแผนก ซี เอ ก่อนเลย <laughs> ที่ที่นำเสนอโครงการมามาให้ให้ทางแผนก Responsible Care นะคะ แล้วก็เราก็ได้มีการมาสานต่อโครงการของทาง ซี เอ แล้วก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนคีรีภาวนารามค่ะที่เล็งเห็นนะคะว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะคะจากการที่เราจะปลูกมะนาวนะคะแล้วก็ขอบคุณทางชุมชนนะคะขอบคุณทางชุมชน ขอบคุณทางผู้ปกครองที่ที่เล็งเห็นความสำคัญในการที่เราให้มาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการปลูกมะนาวอะค่ะเพื่อจะได้ไปต่อยอดได้ว่าต้นมะนาวของเราเนี่ยพอหลังจากที่มันโตแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรต่อไม่ว่าพอปลูกเสร็จแล้วก็มาใช้ในกิจกรรมของโรงเรียนนะคะถ้าเกิดในส่วนที่เหลือก็เอาไปขายได้ไปแปรรูปต่างๆหรือแม้กระทั่งว่าถ้าทางตอนที่โรงงานมีกิจกรรมลานนัดดาวอะค่ะ ถ้าต้นมะนาวเนี่ยมันออกลูกผลิตดอกออกผลได้ปริมาณมากเหลือเพียงพอแล้วเด็กๆคุณครูก็สามารถเอาไปขายในกิจกรรมลานนัดดาวของเราได้ค่ะ
วันนี้เรามารวมกลุ่มการปลูกมะนาวนะคะ ทั้งปลูกต้นเด็กๆช่วยกันปลูกด้วยนะคะ มีทั้งเดินน้ำมีทั้งอธิบายวิธีการปลูกอย่างดีเลย ก็ มีความสุขมากๆ ขอบคุณที่ให้เราเป็นส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้นะคะ
ก็ด้วยเป็นกิจกรรมของบริษัท Dow Chemical นะครับ Neighbor Care นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการปลูกมะนาวงั้นเป็นกิจกรรมดีๆอันนึงนะครับที่อยากจะเชิญชวน พนักงานทุกๆคนนะครับมาร่วมกิจกรรมดีๆของบริษัทดาวหรือมีไอเดียดีๆหรือคิดสิ่งดีๆนะครับมีกิจกรรมดีๆแล้วก็มานำเสนอให้กับแผนกต่างๆนะครับหรือแผนกตัวเองนะครับแล้วก็จัดกรรมขึ้นมานะครับ Neighbor Care เราใส่ใจชุมชนและรักชุมชนครับ
ก็ได้รู้วิธีการปลูกมะนาวค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ
มีความสนุกสนานที่ได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ
ถ้ามีโอกาสหน้าอีกอยากให้พวกพี่บริษัทดำมาทำมาร่วมกิจกรรมทางโรงเรียนอีกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การปลูกมะนาวอย่างถูกวิธีนั้นจะช่วยให้ได้ผลผลิตมะนาวที่ดี ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อมะนาวมาใช้ประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน และเพิ่มรายได้ให้กับโรงเรียนและคนในชุมชน และเป็นการปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้กับชุมชน นอกจากนี้ผลผลิตส่วนหนึ่งก็จะนำไปจำหน่ายให้กับพนักงาน ในกิจกรรมส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนของบริษัทอีกด้วยค่ะ